รับรางวัลแล้วและได้รับรางวัลอีกเป็นครั้งที่สอง
รองนายกรัฐมนตรีพลเรือเอกณรงค์เพชรพนาไสย ข้อเสนอแนะ กรอบทิศทางร่างแผนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในปีร่วมประกอบด้วย คณะกรรมการ โดยในวันแรกเป็นการรับฟังความเห็น ได้มีมติรับรองมาตรฐานการปฏิบัติงานด้าน การ
มา ศูนย์ ต้องขอแสดงความยินดี
ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านรับรองมาตรฐานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ต้องถือว่าการที่จะได้รับการรับรองมาตรฐาน เป็นเรื่องที่มีความ ทั้งองค์กรซึ่งเพิ่งได้รับการรับรองไปเมื่อสักครู่นี้ รักษาไว้นะครับการได้มาซึ่งนั้นถ้าเราสามารถพัฒนาคนในช่วงอายุนี้ตามยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนดไว้ลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้ลงไปให้ได้มากที่สุดนะครับ มีการสร้าง
อยู่ดีกินดีนะคะแล้วก็ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะอย่างที่ท่านรองนายก กระทรวงการ
นี้จากโลก อ๋ออันนี้ก็ พิษณุโลก